สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ พระเครื่องราคาถูกๆพระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็เจอเจอกันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับพี่ๆวันนี้สนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับพี่ๆวันนี้มาอีกเช่นเดิมนะครับพี่ๆยามเย็นวันพฤหัสนะครับ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักหรือโทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง ไลน์ ไอ ดี นะครับ พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกันตรงนี้ได้เลยนะครับพี่ๆเนาะ นี่ครับพี่ๆนะจะได้ รับชมรูปเพิ่มเติมนะครับ สอบถามได้นะครับน้องพี่ๆเนาะอย่าลืมนะครับเนาะโอเค รายการที่หนึ่งเลยละกันนะครับ วันนี้ก็จัดให้ยามเย็นๆนะครับพี่ๆเนาะเผื่อสนใจนะครับ ก็ทักหรือโทรมาได้ รายการที่หนึ่งนะครับวันนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้น่าจะเป็นเขาเรียกเป็นพิมพ์ฐานคู่ไหมพี่ รายการที่หนึ่งนะครับองค์นี้เหมือนคล้ายเป็นพิมพ์ฐานคู่เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่หนึ่งนะครับองค์นี้เอาสองร้อยบาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับองค์นี้เนื้อเก่าๆสภาพใช้บ้างนะครับพี่ๆมีใช้มาบ้างนะ นะครับเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสองร้อยบาท รายการที่หนึ่งนะครับนี่ เอาสองร้อยบาทครับสมเด็จนะครับรายการที่หนึ่ง ต่อไปรายการที่สองนะครับพี่ๆรายการที่สองจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆนี่เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ รายการที่สอง จะเป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยมองค์นี้แต่ผมไม่ทราบที่นะพี่ๆ เอาสองร้อยบาทเช่นเดียวกันแล้วกันนะพี่เอาสองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับ เป็นพระพิมพ์สามเหลี่ยมประมาณนี้เลยพี่ๆเอาสองร้อยบาทครับ นี่ครับ ได้ความเก่าเลยองค์นี้ผมไม่ทราบที่นะเอาสองร้อยบาทรายการที่สองนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับรายการที่สามจะเป็นเอ่อพระลีลานะครับเนื้อดอกค้ำๆนิดนึงนะออกค้ำๆนิดนึง พระลีลาเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆผมไม่ทราบที่นะไม่ทราบกรุนะแต่ดูเก่าดีพี่ๆ เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ พระลีลานะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาท นี่ครับได้ความเก่าเลยนะ องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพระลีลา รายการต่อไปรายการที่สี่นะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะ เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เป็นกระไหล่ทองนะเจ้าของเดิมน่าจะเอาไปเปียกกระไหล่นะครับเอาสองร้อยบาทครับหลวงพ่อดำนะครับเป็นหลวงพ่อดำ เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆนี่ครับ หลวงพ่อดำเอาสองร้อยบาท ต่อไปรายการที่ ห้านะครับพี่ๆรายการที่ห้าจะเป็นพระซุ้มกอองค์นี้เลยพี่ๆรายการที่ห้าจะเป็นพระซุ้มกอองค์นี้เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ได้ฟอร์มสวยนะครับ องค์นี้เอาสองร้อยบาทพระซุ้มกอนะครับองค์นี้ นี่ครับสวยงามมากๆครับองค์นี้เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆเนื้อเอาสองร้อยบาทพระซุ้มกอ วันนี้ก็มีเก่ามีใหม่ปนกันไปนะครับพี่ๆเนาะมีเก่ามีใหม่ปนกันไป รายการต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกจะเป็นพระหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยเป็นพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆ พิมพ์นิยม เก่าๆเลยครับพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับองค์นี้เก่าๆเลยองค์นี้พี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆองค์นี้ รายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับสืบจากเมื่อเช้านิดหนึ่งนะครับพระกิ่งเปียกทองก้นเงินสายฟ้านะครับพี่ๆพระกิ่งเปียกทองก้นเงินสายฟ้านะครับ นี่พี่ๆพระกิ่งสายฟ้า หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะนะ องค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาท เปียกทองนะครับก้นเงินนะสอเสือฟอฟันนะครับ สายฟ้านะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่ๆหลวงปู่โต๊ะนะครับกิ่งสายฟ้า รายการต่อไปรายการที่ แปดนะครับพี่ๆรายการที่แปด จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะนี่ก็รีรันนะครับพี่ๆนะ เป็นพระชัยปู่บุญนะครับพี่ๆเอาสองร้อยบาทครับองค์นี้พระชัยปู่บุญอุดข้างนะครับรายการที่แปด เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้นะ พระชัยปู่บุญนะครับอุดข้างนะครับองค์นี้เอาสองร้อยบาท รายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าจะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับนี่องค์นี้ออกเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆเป็นตลับสีนาคนะตลับชุดนาคหนึ่งใบนะครับพี่ๆสามร้อยบาทครับองค์นี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม แต่สวยนะพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับ มีความเก่าเดียวองค์นี้นะครับ เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้พี่ๆหลวงพ่อเงินนะครับรายการเก้า เอาสามร้อยบาทพอครับ รายการที่สิบนะครับรายการที่สิบ จะเป็นองค์นี้เลยนะครับพี่ๆนี่รายการที่สิบ นางพญาเข่าตรงครับพี่ๆเอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ออกเป็นสองสีนะเป็นเนื้อออกสองสีเลยพี่ๆเอาสามร้อยบาทครับนางพญาเข่าตรงนะครับพี่ๆรายการที่สิบนะครับ นี่ครับเป็นนางพญาเข่าตรงเนื้อดินนะครับเอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ครับนางพญาเข่าตรง รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดจะเป็น อ่าอันนี้แล้วกันนะพี่พี่สิบเอ็ดจะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับพี่พี่เอาสามร้อยบาทครับ ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเอาสามเอาสามร้อยบาทนะครับพี่พี่ขุดสระใหญ่ ขุดสระใหญ่นะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาท นี่ครับ ปู่เผือกนะครับ เอาสามร้อยบาทพอครับพี่พี่องค์นี้ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองจะเป็นเอ่อพระปิดตาอันนี้ผงผงผีนะเอาสองร้อยบาทครับพี่พี่สิบสอง ปิดตาผงผีผงกระดูกผีนะครับเอาสองร้อยบาทครับพี่พี่ องค์นี้นะครับพี่พี่เอาสองร้อยบาท ปิดตาผงกระดูกผีนะครับเอาสองร้อยบาทพี่พี่นะครับ สิบสามนะครับสิบสามจะเป็น สิบสามจะเป็นปู่ทวดอันนี้เป็นสองสี่นะครับพี่พี่ ปู่ทวดนว่านปีสองสี่นะครับพี่พี่เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้เอาสี่ร้อยบาท นะครับนี่นี่ครับเอาสี่ร้อยบาท ปู่ทวดนว่านปีสองสี่นะครับเอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้พี่พี่ นี่ครับ ปีสองสี่ รายการต่อไปนะครับ จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่พี่อันนี้จะเป็นพระรอดเนื้อชินแล้วแต่ดูหนักๆนะพี่พี่ เป็นเนื้อชินนะครับเอาสามร้อยบาทไม่แน่ใจนะพี่ว่าที่ไหนนะแต่เอาดูเป็นผมเนี่ยมันมีน้ำหนักนะผมว่าเป็นเนื้อชินนะเอาสามร้อยบาทแล้วกันครับพี่พี่ เป็นพระรอดนะครับเป็นพระรอดเนื้อชินนะครับ เอาสามร้อยบาทพอครับพี่พี่ เป็นพระรอดนะครับพี่พี่เอาสามร้อยบาท ตรงนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็น รายการที่สิบห้านะครับ สิบห้าจะเป็นตรงนี้แล้วกันนะพี่ สิบห้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวันนี้มีเส้นผ่าปากนะ นี่ครับเป็นเปียกทองเป็นกระไหล่ทองนะพี่ๆสวยงามมากๆครับปีศูนย์แปดเลื่อนสมณศักดิ์เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ เหรียญนี้นะเอาห้าร้อยบาทครับ ปู่ทวดนะครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาท เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่ครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาทพอพี่ๆรายการต่อไปสิบหกนะครับ สิบหกจะเป็น อ่าหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้พี่ๆเอาสามร้อยบาทครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับสิบหก เป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับพี่ๆเอาสามร้อยบาท นี่ครับ เอาสามร้อยบาทครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนี่ครับแต่สวยนะพี่ๆเอาสามร้อยบาทครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดจะเป็นเหรียญเอ่อหลวงพ่อเดิมนะครับปีแปดสองนะครับพี่ๆองค์นี้เอาเป็นเนื้อเงินเงินเลย เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาทห่วงเชื่อมนะครับออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยพี่เอาสามร้อยบาทองค์นี้ นี่ครับ สิบเจ็ดนะครับพี่ๆเป็นพ่อเดิมนะออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยพี่ปั๊มข้างกระบอก เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ สิบแปดนะครับพี่ๆสิบแปด สิบแปดจะเป็น มเหสวนนะครับพี่ๆมเหสวนหัวกลับ เอา องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาท มเหสวนหัวกลับนะครับสิบแปด นี่ครับ เอาสามร้อยบาทนะครับพี่ๆสนใจยังไงอย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับ สิบเก้านะครับพี่ๆสิบเก้าจะเป็น สิบเก้าเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับตรงนี้พี่ๆเอาสองร้อยบาทครับ องค์นี้ได้ฟอร์มสวยนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆองค์นี้สิบเก้า เอาสองร้อยบาทพอครับพี่ๆองค์นี้เลย นี่ครับเอาสองร้อยบาทสองร้อยบาท สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสวยงามมากๆครับพี่ๆ องค์นี้เอาสองร้อยบาทนะครับ ยี่สิบนะครับยี่สิบเป็นปู่ทวดว่านนะครับพี่เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ ปู่ทวดว่านสารสแลกเก่านะครับองค์นี้ เอาสามร้อยบาทครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับปู่ทวดว่านนะครับ ยี่สิบนะครับ ไข่ขึ้นเพียบเลยพี่ๆ นี่ครับเอาสามร้อยบาทวันนี้ราคาแบ่งๆเบาๆ ถูกใจไหนจัดได้เลยครับพี่ๆแล้วก็ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดจะเป็น ยี่สิบเอ็ดจะเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับกู่วัดใหญ่ชัยมงคล เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ เอาสามร้อยบาท ขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับ เอาสามร้อยบาทพอพี่ๆ เป็นพระขุนแผนนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาท ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองจะเป็นพระจอบเล็กนะครับพ่อเงินพี่ๆองค์นี้สวยนะครับ จอบเล็กเอา สองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้จะเป็น เนื้อแตกๆแตกๆเลยนะพี่ๆเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้สวยนะครับ นี่ครับเนื้อจะแตกๆแตกๆแบบนี้เลย เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ เอาสองร้อยบาทจอบเล็ก รายการต่อไป ยี่สิบสามท้าวเวสสุวรรณเนื้อตะกั่ว สามร้อยบาทครับองค์นี้พี่ๆสวยงามมากๆเหรียญจำปี ท้าวเวสสุวรรณนะครับเอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ครับ เหรียญจำปีนะครับพี่ๆเอาสามร้อยบาทครับท้าวเวสสุวรรณ สี่ห้านะครับเนาะปีสี่ห้า รายการต่อไป ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆเป็นพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทจะสวยนะองค์นี้พี่ๆสวยงามมากๆครับ พิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆ นี่ครับใบหน้าใบตาฐานนะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆพิมพ์นิยมนะครับได้ความเก่าดิ นี่ครับสี่ร้อยบาท รายการต่อไป ยี่สิบ ห้านะครับ ยี่สิบห้าจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรพิสมรเนาะเครื่องรางกันบ้างนะ พิสมรหรืออะไรเนี่ยนะครับพี่ นี่ครับเป็นพิสมรหรืออะไรหลวงพ่ออะไรนะผมไม่แน่ใจนะ เอาสี่ร้อยบาทพี่ๆเนี่ยครับ เป็นเครื่องรางของขลังนะ พิสมรเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆเอาสี่ร้อยบาทนะครับลองดูนะ แต่เก่าดีพี่ๆรักเก่าๆดี สี่ร้อยบาทยี่สิบห้าพิสมร ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกจะเป็นพ่อเดิมหนองหลวงพี่ๆหนองหลวงนะครับ เอาสามร้อยบาทพี่ๆยี่สิบหก พ่อเดิมหนองหลวงนะครับเอาสามร้อยบาท นี่ครับได้ความเก่าเดี๋ยวนี้ เพราะเดิมหนองหลวงเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆฐานเตี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนี่ยฐานเตี้ยนะเอาสามร้อยครับเพราะเดิมหนองหลวง นะครับ รายการต่อไป ยี่สิบ เจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดจะเป็นเอ่อเหรียญพระพรหมนะครับพี่ๆ เหรียญพระพรหม เอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญพระพรหมออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะพี่ๆเอาห้าร้อยบาทครับ เหรียญพระพรหมนะครับออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยพี่ๆเอาห้าร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ครับ เอาห้าร้อยบาท ยี่สิบ ยี่สิบแปดนะครับพี่ๆพระพรหมยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบแปดจะเป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เลยเอาสามร้อยบาทครับองค์นี้ องค์นี้เอาสามร้อยบาทพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้ลงไหลล่องไหลลึกมากครับต้องบอกว่าล่องไหลลึกมาก เอาสามร้อยบาทพอครับพี่ๆองค์นี้นี่เห็นเห็นมวลสารนะครับ พระสมเด็จนะครับองค์นี้ เอาสามร้อยบาทพอครับพี่ๆพระสมเด็จนะครับสามร้อยบาท ยี่สิบเก้านะครับต่อไปยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ได้ตลับหนึ่งใบครับพี่ๆตลับเงินชุบทองหนึ่งใบนะครับเอาสี่ร้อยบาทพี่ๆองค์นี้ นี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะขี้ตาสามชายนะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ หลังมีสึกบ้างนะพี่หลังมีสึกบ้างนะครับ นี่ครับลองดูนะถ้าพอตลับทำใหม่ไม่ได้ราคานี้เกินแน่นอน นะครับต่อไปนะครับ สามสิบนะครับพี่ๆสามสิบ สามสิบจะเป็นปิดตาตุ๊กตานะครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ตลับหนึ่งใบ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆลองดูนะ ตลับหนึ่งใบนะครับพี่ๆปิดตาหลวงปู่โต๊ะตุ๊กตาใหญ่เอาสี่ร้อยบาทครับ สามสิบนะครับพี่ๆสามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดจะเป็น พระสมเด็จหลังกระดานนะพี่ๆนี่หลังเป็นเม็ดๆแบบนี้ผมไม่แน่ใจไม่ได้หลังกระดาน เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ฟอร์มสวยนะ องค์นี้เอาเอาสองร้อยบาทครับเป็นพระสมเด็จ หลังเป็นเป็นกระดานนะเอ้ยหลังเป็นเม็ดๆนะไม่ได้หลังกระดานเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆสามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบสอง สามสิบสองจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นวัดระฆังนะพี่แต่ออกสภาพใช้ องค์นี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาท วัดระฆังออกเป็นสภาพใช้แบบนี้เลยพี่แต่เนื้อสวยนะเนื้อสวยมากครับ วัดระฆังนะครับพี่ๆสามสิบสองนะครับ องค์นี้ได้สภาพมาแบบนี้เลยพี่ๆนะครับ เอาสามร้อยบาทพอพี่ๆ ต่อไปสามสิบสามนะครับสามสิบสามจะเป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อเดิมกระไหลทองนะครับพี่ๆ เหรียญพ่อเดิมกระไหลทองนะครับ นี่ครับสวยงามมากๆครับพี่ๆ องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้เอาหกร้อยบาท หลวงพ่อเดิมกระไหลทองนะครับเอาหกร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ครับสวยนะองค์นี้จะเป็นกระไหลทอง ห่วงเชื่อมปีแปดสองดอกจันโค้งตัวหนังสือโค้งนะครับพี่ๆเอาหกร้อยบาทครับ สามสิบสามนะครับพี่ๆสามสิบสี่ สามสิบสี่จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ สามสิบสี่จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้าเฉลิมพลเปียกทองนะครับพี่ๆองค์นี้สวยนะ ศูนย์ห้า เฉลิมพลเปียกทอง นะครับนี่ สวยงามมากๆครับ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่ๆองค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาทนะ เฉลิมพลเปียกทองนะครับ นี่ครับเตารีดนะครับเอาเจ็ดร้อยบาท สามสิบสี่นะครับต่อไปสามสิบห้า สามสิบห้าจะเป็นพ่อเงินนะครับนี่พ่อเงินองค์นี้ได้มาอย่างนี้เลยพี่ๆได้ดูนะ สวยงามมากๆครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมนะผมแกะจากสร้อยมาอีกทีนะ นี่ครับโอ้โหแต่ดูพี่ๆนี่ครับสวยงามมากๆองค์นี้ต้องบอกเลยว่า สวยงามมากๆเลยครับพี่ๆนี่ครับ เป็นพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้ น่าจะสามชายไหมพี่ๆน่าจะเป็นสามชายนะครับ ฟอร์มสวยมาก นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ชมนะโหนี่แต่วันนี้พระสวยจริงๆครับ นี่ครับเป็นพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชาย คมสวยมากครับวันนี้มีเม็ดแร่เลยตรงนี้นะครับพี่ๆองค์นี้ผมเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทครับพี่ๆองค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพัน บาท นะครับสวยงามมากๆครับใต้ฐานนะ นี่ครับ เอาหนึ่งพันบาทครับพี่ท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับพี่ๆรายการที่เอ่อสามสิบ สามสิบห้านะครับสามสิบห้า นี่กรอบจะกึกกึกหน่อย ต่อไปสามสิบหกนะครับ สามสิบหกจะเป็น สามสิบหกจะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ สามสิบหกจะเป็นเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดมหาไร่นะครับพี่พี่ วันนี้จะเป็นโค้ดก็แล้วโค้ดอะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่สวยนะครับพี่พี่สวยนะหลังยันนี่พี่ดูหลัง ล่องยันนี่คมชัดลึกมากครับเอานี้เป็นตามดเลยนะ เอาเก้าร้อยบาทแล้วกันพี่พี่ต้องบอกว่าเนี่ยยันต้องบอกว่ายันตัว ตัวตรงกลางนี่คือคมสวยมากครับ นี่ครับ นี่ ยันสวยแล้วก็ตัวหนังสือด้านล่างเป็น เขาเรียกเป็นผดเป็นผดรอบๆนะครับผดรอบๆเต็มเลย เอาเก้าร้อยบาทครับสนใจยังไงพูดคุยต่อรองดูได้นะครับพี่พี่อ่ะ ปูทิมนะครับเสมาแปดรอบนะครับพี่พี่ไม่ค่อยเจอแล้วสภาพนี้แต่สวยจริงๆนะกระนงกระหนกคมสวยมากครับ เสมาแปดรอบปูทิมนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับพี่พี่ สามสิบเจ็ดจะเป็นปู่ทวดก้นลายเซ็นนะครับพี่หนึ่งก้นลายเซ็น นี่ครับองค์นี้เอา หกร้อยบาทครับพี่พี่ยาขัดเดิมๆเลย ยาขัดแดงๆเดิมๆเลยนะครับพี่พี่องค์นี้หกร้อยบาทครับ นี่ ตรงนี้ได้ความ เก่าดีสวยดีนะครับพี่พี่องค์นี้เอาหกร้อยบาท นะครับสามสิบ สามสิบเจ็ดนะครับพี่พี่สามสิบเจ็ด ต่อไปสามสิบแปดนะครับ สามสิบแปดจะเป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้จะแก่เป็นขันลงหินพี่พี่นะครับ นี่ครับ จมูกโด่งๆอยู่เลยนะพี่พี่ องค์นี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้เอาห้าร้อยบาท องค์นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับพี่พี่ สวยงามมากๆครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาท ใต้ฐานนะครับ นี่ครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาท สามสิบแปดนะครับต่อไปสามสิบเก้านะครับสามสิบเก้าจะเป็น องค์นี้แล้วกันนะครับองค์นี้ก็ได้บ้านๆมาเลยพี่ องค์นี้จะเป็นพระหลวงปู่ทวด เม็ดแตงนะครับองค์นี้น่าจะเป็นจับขอบเงินเงินป่ะผมไม่แน่ใจพี่พี่ เม็ดแตงปู่ทวดนะครับเอาห้าร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้จับน่าจะเป็นขอบเงินพี่พี่ เอาห้าร้อยบาทครับ ปู่ทวดเม็ดแตงนะครับองค์นี้เอาห้าร้อยบาท นี่ครับ ปู่ทวดเม็ดแตงองค์นี้ห้าร้อยบาทสวยนะพี่ๆรายการที่สามสิบเก้านะครับแล้วก็รายการที่สี่สิบนะครับ สี่สิบจะเป็นเอ่ออันนี้แล้วกันนะพี่ๆสี่สิบ สี่สิบจะเป็น เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆอ่ะเหรียญนี้รีรันนิดนึงนะครับพี่ๆวัดช่องแคเอาแปดร้อยบาทแล้วกันพี่ๆองค์นี้เอาแปดร้อยบาท สี่สิบนะครับวันนี้สี่สิบรายการนะครับยามเย็นๆนะครับพี่ๆเจอเจอกัน นะครับ นี่ พ่อผมนะเอาแปดร้อยบาทพี่ๆอันนี้จะเป็นเหรียญครั้งที่สองนะครับเหรียญครั้งที่สองเนื้อทองแดงผิวไฟ นะครับเอาแปดร้อยบาทพอพี่ๆสี่สิบรายการวันนี้ครบถ้วนนะครับฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับพี่ๆเนาะยังไงสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันนะครับพี่ๆวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ